ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟ กองทัพบกนะครับที่รามอินทรานะครับ ครับผม วันนี้เราก็มีในเรื่องของงานก่อสร้างสนามฟุตบอลในร่มนะครับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่นะครับเราเตรียมในเรื่องของการวางท่อนีโอเดนครับอันนี้มาวางข้างบนดินนิดนึงครับเพราะว่า ข้างล่างยังเป็นน้ำอยู่นะครับ มีการฝนตกนะครับแล้วก็ ตัวปลายท่อนะครับ ปลายท่อที่จ้ำน้ำออกเนี่ยยังไม่ได้เจาะระบายน้ำนะครับก็เลย น้ำเลยท่วมนิดนึงนะครับเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นโครงหลังคานะครับหลังคานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ2 เดือนเศษๆนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่เราเซ็นสัญญามาเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ2 เดือนครึ่งนะครับ ในการทำงานครับตอนนี้ก็ทีม สนามบอลหญ้าเทียมก็เริ่มเข้าแล้วนะครับเริ่มในเรื่องของการวางระบบระบายน้ำแนวก้างปลานะครับ เดี๋ยวเราสูบน้ำออกนิดนึงครับ สูบน้ำออกจากร่องนิดนึงครับแล้วก็ทำการวางนะครับแล้วก็เอาหินกลบนะครับ ครับผมเนี่ยฮะ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะเละเละหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลกันครับเพราะว่า เราลุยได้เต็มที่ครับ ครับผม นี่ฮะ เด็กๆก็ช่วยกันนะครับเคลียร์น้ำออกก่อนนะครับ แล้วก็จะเริ่มวางท่อตอนนี้วางท่อด้านบนอยู่นะครับเดี๋ยวรอน้ำยุบนิดนึงก็จะลงวางด้านล่างแล้วก็ปรับทรายนะครับปรับทรายรองพื้นแล้วก็วางท่อเลยนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ ครับก็น่าจะเลี้ยวเสร็จประมาณนะครับประมาณ ช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับ หญ้าเทียมก็กำลังจะเข้ามานะครับ ประมาณไม่เกินวันที่10 ถึง 15นี้นะครับหญ้าเทียมก็เข้ามาที่ไซต์แล้วครับ ครับผมคันหินก็พร้อมแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบคันหินสำเร็จนะครับวางนะครับ ต่อหม้อที่นี่งานนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการปิดไอ้นี่นะเพื่อป้องกันอันตรายนะครับปิดน็อตเลยนะครับ ปิดน็อตเลยนะครับเทปูนนอนชิงนะครับปิดน็อต ครอบน็อตไว้เลยนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับแล้วก็ปูหญ้าเทียมนะครับ สูงระดับเดียวกับ ปูนที่เราเทขึ้นมานะครับปูนนอนชิงที่เราเทขึ้นมานะครับ อันนี้ฮะกำลังลอกร่องกันอยู่นะครับดีครับน้ำฮะระบายดีครับ ครับผม ก็อีกสักครู่ครับ ช่วยกันอยู่เละเทะเหมือนกันฮะ ข้างนอกก็เนี่ยบรรยากาศฮะโอ้โหน้ำขังกันหมดเลยนะครับช่วงนี้ก่อสร้างนะครับพอฝนตกขึ้นมาเนี่ย บางทีมเขาหยุดงานนะครับแต่เราไม่หยุดนะครับงานเราเยอะครับ งานเราเยอะเราหยุดไม่ได้ครับเราต้องลุยไปเรื่อยๆครับแต่ก็ ถ้าไม่มีผล กับผลงานหรือไม่มีผลต่อการทำงานเราก็ลุยต่อได้นะครับอันนี้ไม่มีผลนะครับ เราลุยเลยครับไม่พักครับ งานเราเยอะมากนะครับเพราะเราต้องไปอีกหลายที่นะครับ ครับผม ครับก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตงาน ที่นี่นะครับ สนามกีฬากองทัพบกให้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็น เขาจัดสร้างเป็นสวนสาธารณะนะครับ ก็เดี๋ยวดูตอนผลการเสร็จสิ้นอีกทีนึงนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเรา อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับมาตั้งแต่วางท่อวางคันหิน นะครับ ลงชั้นหินแล้วก็ปูหญ้านะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ผมขอตัวก่อนครับ ขอบคุณครับ